นะครับ ก็ เขียวเป็นหย่อมๆนะครับ ตรงนี้จะได้รับสามแถวแรกเนี่ยจะได้รับน้ำขี้หมูนะครับ น้ำ จากคอกหมูเล้าหมูเนี่ยนะครับ มันก็จะไหลลงมานะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ทำไม่ทัน <laughs> คนคนเดียว <laughs> ทำไม่ทัน นะครับ มันนี่ก็ ราคาตกแล้วนะครับ จากที่พุ่งขึ้นไป สามบาทเจ็ดสิบนะครับ ถึง สี่บาท ทีนี้ทะลักราคารถดำนะครับดำลงมาอยู่ที่สองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ก็ก็ยังถือพอได้อยู่พอได้อยู่แต่ว่ามันก็ผันผวนราคาผันผวนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เนี่ยนะครับทั้งสองข้างทั้งมันสำปะหลังทั้งไอ้เนี่ย ตรงแปลงเนี้ยนะครับเป็นเป็น แผนงานที่คุณพ่อ ว่าจะเจาะน้ำบาดาลกันนะครับก็ก็ก็กว้างอยู่นะครับแปลงนี้สามสิบกว่าไร่สามสิบสามไร่นะครับ ก็ เนี่ยครับ หญ้าก็รกยังไม่ได้ทำอะไร คิดว่าเอาต่ออีกสักครั้งก็น่าจะปิดฤดูกาลก็น่าจะไถทิ้งนะครับแล้วก็จะปลูกใหม่อีก แต่ว่าอาจจะกลับไปปลูกมันสำปะหลังสลับกันนิดหน่อยนะครับ ฝนตกแล้วก็เลยไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่า มันก็ดินจะมีสภาพชุ่มชื้นละนะครับ ก็ช่องจตุรงค์การเกษตรก็จะมีแต่อย่างนี้แหละนะครับเพราะว่า พื้นฐานเดิมก็มาจาก ทำไร่การเกษตรนะครับก็ก็เลย ไม่นั่นจึงมาทำช่อง YouTube เนี่ยแหละครับว่า ดูซิว่ามันเป็นจะเป็นยังไง ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ลงนะครับแค่เอารถไถ เครื่องจักรเข้ามาคลาด ได้เฉยๆนะครับ ก็ นะครับ ปีนี้เขาก็ ทำผลงานได้ดีครับแปลงนี้ แต่มัน แต่มันรกครับ ว่าน้องชายโทรมาถามอยู่นะมันรกจังเลยวะโอเค ทำคนเดียวไม่ทันนะครับนู่นนะครับ มันสำปะหลังก็ถามอยู่ว่าจะกู้วันไหนกันแน่นะครับ รอตกแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วก็ รอไล่คือไล่ไปทีละลำดับลำดับว่า จะฝังปุ๋ยแปลงไหนอยู่นะครับเพราะว่ามีภารกิจเข้ามาแทรกอีกเหมือนเดิมก็คือ ต้องเตรียมที่นาสำหรับทำนานะครับ เตรียมที่นาสำหรับทำนา ก็ ต้องหว่านคือเขาเรียก ต้องหยอดข้าวนะครับ ไอ้ปุ๋ยไอ้ไอ้ไอ้ไร่ก็ต้องทำ อ้อยก็ต้องใส่ปุ๋ยมันก็ต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ต้องเก็บกู้นะครับก็จะเป็นวนเวียนวัฏจักรอยู่เช่นนี้แหละนะครับชาวไร่นะครับ มันอาจจะไม่ได้หรูหราสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นชีวิตที่พอจะมีความสุขนะครับ มันก็เป็นงานส่วนส่วนผมนี่ก็จะกลับบ้านทุกเดือนนะครับ ผมเนี่ย ผมอย่างที่ผมนำเรียนแล้วแหละครับว่า ผม ไม่ใช่เกษตรกรโดยแท้นะครับ ที่ทำอยู่เนี่ยเป็นไร่ของน้องชายนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยรับราชการอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ไปไปมาๆก็มาทำช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็สงสัยว่ามันยังไง เราอาจจะไม่รู้ลึกนะครับแต่ก็จะพยายามสอบถาม นะครับหาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นะครับก็วันนี้ก็จะพามาสำรวจตรวจสอบดู นะครับ ก็พอได้คลายเครียดบ้างนะครับออกมาต่างจังหวัด ปลดจากพันธนาการทั้งปวงที่มันเครียดนะครับ ผมใช้ชีวิต อยู่ที่กรุงเทพนะครับตั้งแต่ไปเรียนหนังสือออกไปเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เริ่มเรียนปริญญาตรีนะครับที่คณะนิติศาสตร์ม.รามคำแหงนะครับก็เรียนปริญญาโทจบที่นั่น แล้วก็สอบทำงานราชการอยู่เนี่ยมันไม่ได้ออกมาเลยครับทีนี้ตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่ได้ออกมาเลยครับ ก็เพิ่งมีทำงานที่ ที่พอจะมีเวลาเวลาว่างแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องนั่นก็ก็เพิ่งได้ออกมานี่แหละครับ ก็มีเวลาได้มาช่วยน้องชายแกก็ช่วยได้ช่วยเขาได้ไม่มากนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณนะครับ ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตร จะมีมาให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ